ช่างจะรีวิว งานลูกไม้ แขน นี่ เป็นแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นไม่มีแขน ด้านในทำเป็นไม่มีแขนเนาะ แล้วเราก็เพิ่มเส้นคัดขึ้นมาเส้นหนึ่ง นี่เส้นนี้เพิ่มเส้นคัดขึ้นมาเส้นหนึ่ง อันนี้เส้นคัดทรงเขาอยู่ตรงนี้เนาะ เราเพิ่มขึ้นมาเส้นหนึ่งเพื่อที่จะแทรกตัวชิ้นย้วยนี้เข้าไป แล้วก็ตรงรูดระบายตรงนี้ ช่างจะเผื่อผ้า1เท่าครึ่งนะ ตรงเนี้ยตรงลูกไม้ชิ้นลูกไม้นะ เผื่อผ้า1เท่าครึ่ง อันนี้ชิ้นนอกช่างเผื่อที่1เท่าครึ่ง แต่ว่าไอ้ตัวซับตัวเนี้ยช่างเผื่อที่1เท่าอ่ะ คือข้างนอกเขาก็จะมีความพองๆกว่าข้างในเนาะ เขาจะไม่หนามาก เขาจะไม่หนาเกินไปไง รูดพร้อมกันนี่แหละ แต่ว่าเราจับจีบลูกไม้ จับจีบลูกไม้ไว้นิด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 ให้เขาเข้ากันพอดี ชิ้นหลังก็ ตรงเส้นคัดได้เลยเนาะ ชิ้นหลังเขาไม่มีทรง เราก็ทำมาแบบนี้เลยตรงเกล็ดเราอะ สวยเลย จะใส่ตรงนี้เป็นผ้าแก้วก็ได้นะ เขาก็จะแบบก็พองๆกลางๆ สวยอะอันนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านใน ใช้ซับในเย็บกลับ มีสาบเนาะ นี่ตรงนี้เป็นสาบ เป็นผ้านะ ไม่ได้ซับใน แต่ส่วนข้างในเนี่ยคือซับใน ซับในเย็บกับวงแขน ปิดตะเข็บไปหมดเลย
คลิปนี้ช่างก็แบบให้ดูแบบเสื้อสวยๆเฉยๆเนาะ เผื่อจะได้เป็นไอเดียไปตัดให้ลูกค้าอะไรแบบนี้ได้ ไม่ได้มีแบบว่า รายละเอียดอะไรมากมาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ